Breaking News วันนี้ขอสรุปข่าวเพื่อเตือนภัยจากโลกออนไลน์ที่ในขณะนี้มีมากขึ้นทุกวัน เรียกได้ว่าทุกวินาทีเลยก็ว่าได้ค่ะ เริ่มจากข่าวแรกนะคะ สาวใหญ่วัยกลางคนเสียท่าแก๊ง callcenter โดน เอส เอ็ม เอส ดูดเงินในบัญชีจนเกลี้ยง ในขณะที่เด็กชายโรงเรียนมัธยมชื่อดัง โดนหลอกให้ส่งภาพลับแลกไอเทม เครียดจนต้องหามส่งโรงพยาบาล แม่บ้านขี้เหงาถูกล่อลวงจากชายหนุ่มที่พบในแอปหาคู่จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด คุณลุงเจ้าของร้านอาหารถูกหลอกให้กู้เงินออนไลน์ เสียหายหลายแสนเตรียมจบชีวิต แต่ก็ถูกช่วยไว้ได้ทันค่ะ สำคัญคือเราต้องมีสติและรู้เท่าทันเพื่อป้องกันภัยจากโลกออนไลน์ที่ต้องบอกว่าใกล้ตัวกว่าที่คิดจริงๆค่ะ เงินฉัน True Young Producer Award สองพันยี่สิบสาม ยกก๊วนชวนมือปราบ cyber วัย Young ร่วมสร้างสังคมตระหนักรู้เท่าทันภัยบนโลกออนไลน์ กับหัวข้อ ยั้งก่อนคลิก คลิกเมื่อชัวร์ผ่านคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน ห้าสิบ วินาที บนแพลตฟอร์ม TikTok ผู้ชนะเลิศได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า สี่แสนห้าหมื่น บาท สมัครและส่งผลงานมาที่อีเมลด้านล่างนี้ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ข้อมูลเพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage True Young Producer Award